แฟนๆช่องวันมาจากคลิปนี้มีข่าวมาอัปเดตนะคะทุกคน โปรเจกต์ช่องวันอย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้าว่า หลังๆเนี่ยช่องวันในความลับเยอะจริงๆ ละครบางเรื่องเราเห็นว่านักแสดงเนี่ยมีการไป fitting บางเรื่องถึงขั้นเปิดกล้องไปแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ชื่อเรื่องไม่รู้รายละเอียดอย่างแน่ชัด แต่ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้นะคะทุกคน ช่องวันเตรียมจะจัดงานใหญ่วันสนั่นจอ พร้อมกับโปรเจกต์ที่เป็นความลับ เตรียมจะเปิดให้กับทุกคนได้รู้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็รอเหมือนกัน เพื่อที่จะได้มาทำคลิปอัปเดตให้กับทุกคน เพราะในทุกๆปี ช่วงสิ้นปีแบบนี้ ช่องของเราก็จะทำคลิปละครใหม่ของแต่ละช่องที่จะได้ดูในปีถัดไป แต่เราก็ลุ้นอยู่ว่าช่องวันเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เพราะว่าข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือน้อยจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครเย็น หนึ่งในนั้นก็จะมีผลงานของพระเอกไบร์ทนรภัทรด้วยนะคะทุกคน จะเป็นผลงานละครหนึ่งเรื่องแล้วก็เป็นซีรีส์ ซึ่งน่าจะ on ทางแอป วันดี ไบร์ทบอกว่ามีเพียงแค่ แปด ตอน ก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องเดียวกันกับป้องณวัฒน์ ปางกนรันแล้วก็เพลงขวัญณัตยา ที่ก่อนหน้านี้ที่เราบอกไปว่ามีการ fitting ไปแล้วแต่ยังไม่ทราบชื่อ แล้วก็ผลงานของนักแสดงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมินกับฟิล์ม ดูเหมือนว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลย ก็รอเปิดตัวในงานนี้อยู่ อีกหนึ่งผลงานที่ยังไม่ทราบชื่อเหมือนกันก็มีปุ๊กลุก มีมิว แล้วก็มีแบงค์อาทิตย์ แล้วก็รวมถึงผลงานของนางเอกใหม่ดาวิกาด้วยนะคะทุกคน รวมถึงอีกหลายๆผลงานที่มีการถ่ายทำไปแล้ว หลายคนรู้นักแสดงนำกันแล้วนะคะ เราคงจะได้เห็นตัวอย่างเป็นครั้งแรกในงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิมานสีทอง เหมันตะวันลอน คดีรักล้าง ทองประกายแสด กลิ่นมาลี เกือบลืมเจ้าสาวในสายลม อันนี้ไม่มั่นใจว่าเขาแอบซุ่มถ่ายทำเงียบๆหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้เปิดกล้อง เพราะว่าไม่เห็นมีข่าวอัปเดตออกมาเลย หลังจากที่ fitting เสื้อผ้ากันไปนานเป็นปีแล้ว ไหนจะอีกหลายๆผลงานที่เรายังไม่ทราบข้อมูลใดๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเรื่องหรือนักแสดงนำ เราอาจจะได้เห็นในงานนี้ คลิปนี้ก็มาอัปเดตพูดคุยกันประมาณนี้ละกัน หลังจากงานวันสนั่นจอ ก็จะมาสรุปให้อีกทีนะคะ ว่าในปีถัดไปเราจะได้ดูผลงานละครเรื่องไหนของช่องวันบ้าง คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย